โอ้ย เติมพลังก่อน
เอามาแม่มาแม่
เอ้ยยะเอ้ยยะ
ตี
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วนางฟ้าน้อยพุดพุดพุดผีเสือหน่อย <laughs> ว้าผีเสือหน่อยสิพาแม่บินไปทางใดเนาะมือนี้เนาะพุ่นอันนี้คุณแม่มีโบสวยๆด้วย ปีเอ้ยปี
มีไม้ห้อง
ผีเสื้อน้อยพร้อมบินจ้าอุ้ยโอ้โยยกหล่อพร้อม
ผีเสื้อน้อยอยากไป
โอ้ยใส่ติดปีก
อยากไปแล้วติดปีกอยากไปแล้ว
โอ้ย เติมพลังก่อน
เอามาแม่มาแม่
เอ้ยยะเอ้ยยะ
ตีแตก
มันเหมือนตัวอะไรอ่ะ
ไปไป
ดุกดิกดุกดิก
ไปกันสิพายางแล้ว
เออ เฮ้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 
ไป แม่เบรกกินพักเติมพลังก็ได้
อยากย่างเนาะ
โอ้โห
คนพร้อมเดินแล้วเนาะพูดอะพูดอะ
ไปหลุม
เยอะ ตาบติดปีกกะคักแล้วติดปีกแห้งตะคักกว่าเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ลบเด้อรถเอ้ยบ่ฮู้ลบรถได้นี่รถลบอันรถลบเอาเองเด้อ
เจ้าที่กระตุกไปไหน
หมุนไปหมุนมาน่ะเป็นตะเมื่อยเถอะ
ดึงแต่แม่ไป
ผีเสื้อ
ผีเสือหน่อย เฮ้เฮ้
ไปฮอดบ้านเหนือเบิดติ
แม่งกระเบีย บ่แม่นแม่งผู้บ่นี่
ถึกน้ำไม่เด้
ถึงน้ำไม่หาว
น้ำ
แม่กับมีโบครับ แม่กับมีโบวันลูกลูกกับมีโบ
สวยค่ะวันนี้สวยแพ็คคู่
มันสวยทั้ง แม่ทั้งลูก
ตึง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 
แม่เขามีแบบชะลอชะลอเลย ละ โอ้คือได้
อยู่มากดไปอยู่
สีงามแต่ว่า
ปีกงอหมดแล้ว
ไปอย่าไปไว้กกกล้วยเด้อ
สีบ่
ปีกงอหมดแล้ว
ไปไว้ต้นกล้วยเด้อพี่เลือดรักเด้อ
พร้อมบินแล้วว่าซั่น หนูพร้อมบินแล้วจ้ะ
น้องชื่อน้องใบข้าวครับ แต่ว่าดีนะโมโหจะดึงเลยละ ดึงไง
บ่ดึงจ้ะ
ต้องผ่านแม่ละ
ย่านแต่ว่าใหญ่ขึ้นไปเด้อ แต่ว่าใส่ถุงขานี่บ่ได้เลย
เอาไปตั้งชิ้นหน่อย
บ่ทันชินถุงขา
น้ำมาหาขอไปแก้วตาย
กอไผ่อีกแล้วกอไผ่พี่แก้วตา
กินกินกินกอไผ่ก่อน อีหลาเดี๋ยวกินไปบ่ลูก ฮะ ไปเขา
พุ่นเด้
กินเป็นวะ
เป็นก้าวพุ่นเด้พุ่น
เอออยากลองกินต่างหาก
ปีกยุบปีกยุบ
โอ้ยจะมาบังแม่ไม่พอค่อยลงได้ติ
ปีกยุบปีกยุบ
ดูเดา อย่าไปแงกแม่ไม่หาปีแล้วฮะหัก
ปี ปีกหนูน่ะมันงอหมดแล้วนะลูกเอา ปีกหักนั่นบินบ่ได้เลยนะจะบอกนะ
ปล่อยไม่ได้ครับปล่อยมัน
คุณแม่ก็สวยนะคะวันนี้โบสีชมพูคุณลูกก็สีชมพ
ไปไปมันยัง
ู
เดิน ไปเดิน
คุณอยากทักทายพอฉิง
เดิน มา ไอ้เขาดึงมาเลย
ดื้อหน่อย
ดึงเลย
ขึ้นขี้เกียจพอเลยให้พ่อพาไป
ที่บ่ได้ ค่าเชือก เอา
อยากไป
อยากย่าง
<laughs> บ่หูอยู่
แม่กับป้าหนูย่างเด้ มามา
แม่ก็บอกพายางเอา
แม่ก็อยากอยู่
ไปไป
สิไปบ่ไปว่าสั่นสิไปบ่ไปแม่
แม่เข้าไปแล้ว
อยากไปละได้ เขาอยากไปละได้
ปีใหม่เรียนออมรักหรือเปล่านี่
หายน้องจะนอนกับพักแต่เช้ายามสิมาแต่ก็มาอีกมามาลงไปยังมือมา
ยามน้องสิฮอดบ้านพุ่นจังสิได้ยินเสียงอีก
ไปไป
โอ้ย
อีกเบี้ยงเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปยังเดิน
โอ้ย
ไปไปพูด
นั่นนั่น
หันหน้าไปพูด
นั่น
มาแล้วมาแล้ว
นั่น
ไป
เอา
เดินไป
เอ๊หนูจำได้
เดิน
คนนี้คือเคยมือว่านเนาะได้ขี้เกียจเนาะติล่ะ
อย่าจำ ถนนไหมล่ะ ชิดซ้ายชิดซ้าย
หุ่นคล้ายๆเลยเนาะ
นะ ชิดซ้าย
เฮ้ยปีกพร้อมบินแล้วจ้าติดปีกแล้วนะคะ
ปีกเบียงเลย ฮะเขาดูพูด
ปีกหนู
ฮะแม่ดีพูด ไปพูดได้พูดเดี๋ยวแม่พี่ตัดกล้วยเพิ่น
โอ้ยต้นกล้วยเพิ่นเล่งไฟต้นกล้วยอย่างเดียว
ไปพูด ไปน้ำทางไปน้ำทาง ชิดซ้ายชิดซ้าย
ฮะ
ขาพันกันนะ
ก็จะมาตัดตะหนาเขาเนาะโอ้ยเนาะ
ยางสั้นเลย ฮะอันยางสีเข้าเนี่ยเดี๋ยวกันด้วยเบียงซ้ายเบียงขวา โอ้ย
ไป
งาน คนเด็กหน่อยเลย
เนี่ย เฮ้ย
มา
เป็นนางฟ้าแล้วก็เป็นจังใดนี่หึ
เดิน
ไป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 
ไป
ไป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 
โอ้ก้อนเลยเด้อ เด้อมา ไปรอแต่หยาเพิ่นเด้อ
ไปโหลดแม่ตายว่ามักหลายให้พ่อออกก่อนนี่นั่น
อย่าไปลอยหยาเพิ่น เฮ้ยไปพูดเลยชิดซ้ายเพิ่นเลย
มักหลายเด้อพ่อไปก่อน
เดิน ชิดซ้ายเออซ้ายซ้ายหูซ้ายบ่ซ้ายซ้ายไป เออชิดซ้ายเห็นบ่คนย่าง เออดันเด็กน้อยไว้
เร็ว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 เด็กน้อยเร็วเร็วเร็ว อะไรเป็นไรเป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปวน
พูดอะพูดอะพูดอะ หนูเริ่มมีทาใหม่ๆมาอีกแล้วนะ ขอกินก็เป็นนะ
ปวนไม่ได้จ้ะ
หนูจะขอกินน้ำนะ มับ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 
ปวนไม่ได้จ้ะ
เออน่ะนะปีกไว้ไกลๆเนี่ยเสือกมันหะน่ะบ่เวลาอัน หายางหาขาแม่คือเก่า ปีกพับ แมงกะบี้ผีเสื้อ
เสือกเนาะมันเป็นยังดอกปีกมันเป็นหลวดถ่ายหลวด
แม่นมันอันนี้ได้อยู่
งอด
มันแข็งอยู่มันงอได้ไอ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 ้ไปอีกแล้ว
เอ้ยมันเผาๆอย่าง
มามามา
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
คุณจะไปมาพี่ไปยังมาพี่ ไป มา มา เอ๊ะกินหยอดหยามา เร็วเร็ว มา
แสบอยู่
เฮ้ย ไปมา มามามา มากินหยอดหยา
เออ
มาอุ้ยเนี่ยไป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 อยู่ มา เอ๊ะถอยมา
มาเร็วผู้ใดมาข้างหลังเร็วเร็วเร็ว
มามา เจ๊มาเลยมา เอ๊ะ เนี่ยคือ
มา
งอคนเลย
เออแวะอีกแล้วนั่น
มามามาอุ้ย
โอ้ยมันชมนกชมไม่อย่างละเสม
มา
อุ้ย
เห็น
ผีเสื้อสิไปดอมดมอันดอกไม้บ่
ปีกเบิดแล้ว
หึ
ปีกเบิดทักแล้วสู่ร่ม
สิไปดอมดมเกสรบ่เกสรดอกไม้
ไป
ผุ่นบัดได้ไปแล้วบนบนบนผุ่นเด้
ปีกเบิด ปีกเบิดปีกเบิด
สวยทั้งแม่ทั้งลูก
มาเร็วกินน้ำมา
สีชมพูอ่องต้องอ่องตอง
ได้ไปพูน
<laughs> ย่างน้ำแม่แล่นนี่แล้ว <laughs> ไป
ได้ไปพูน เอ๊ะได้ไปพูน
ไป ไปวะพักกันไปวะเอ้าสิอยู่ข้างหลังเองไปวะ เออดันไว้ใต้ดันไว้เออเออ สิบินเข้าตะปาเว้ย ฮึบฮึบฮึบ
หาจะให้คนย่างปั่นเขา
<laughs> นั่นขั้นขั้น <laughs> อุ้ย
นะฮะ
ยอมยอมยอม
ไปไปไปนี่กำลังพร้อมมาเร็ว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 กำลังพร้อมเร็ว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 
เออเฮ้ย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 เป่าน้ำเมเป่าน้ำเมเป่าน้ำเมเฮ้ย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  ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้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 ย
บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอม
เฮ้ยเฮ้ยรอหนูด้วยรอหนูด้วย
เอาไปไม่ตายอีแม่น่ะ
<laughs> หน่อยๆพาดึงเนาะ <laughs>
ไปแล้ว
เอาพักก่อนว่าสัน บ่พักดอกค่ะติ
มามามาเออดันออกไป
แม่ดันหน่อยบ่ให้เขาปลาแห้งแต่ตัวหน่อยมันสิหายลิบนะ เอ
สู้ชีวิตมาก
อย่างจังสิเนี่ยแม่นั่น
ปล่อยไป น่า
ย่องบ่ทันได้พ่อเท่า2 นาทีเลย ตัดหน้าแม่อีกแล้ว
ไปย่างย่างเรา จะมา
ฝนจะมาแล้ว มืดคือมาเลย
ไปไปไปถูยังขาหน่อยพี่นะ
โอ้ยโอ้ย คันโนอาบน้ำบ่ทันได้ถูโนคันโน แน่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 
เอ๊ ไปเขา
เตะตูดไว้ตายอย่าให้เขาไปได้
เออ
โอ้ยกะจักเจ้าสิไปทางใดเนาะลัดหน้าลัดหลังอยู่
จะแบกเขาไปกัน
มานั่นนั่นสิพาแม่แวะกอไผ่ก่อน ไผ่นี่แม่ อย่าแวะเถอะลูกเบิ่งท้องฟ้าแน่มืดอึคือมาแล้ว
ห้ามดันขึ้น
ปีปีสิบ่ได้ย่าง
โอ้ยไปบัวมา เดี๋ยว
โอ้ ทีมงานเพิ่นมา ทีมงานเพิ่นมาเร็วเร็ว มาแล้ว นำทีมโดยเจ๊ชื่นพี่บัวนาโน มาแล้วมาแล้ว เขาต้องลบทางใดวะ
โอ้ตีโค้งตีโค้งตีโค้ง
โอ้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 ระวังประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเด้อเจ้า
ตีโค้งมายังรุนแรง
โอ้ยรักสั่งลูกสั่งก่อนนะ
เจอสาวน้อย
สวัสดีคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอสาวน้อย
บุ้ยบ่ได้ย่านผู้ใดเด้อค่ะพูดอ่ะ เออ
อีกเด้อ
บ่ได้สนใจลูกได้สนใจแม่ได้นี่
ตีโอ้ยพี่บัวสนใจแม่ค่ะ
แม่ลูกอ่อนได้นี่แม่ลูกอ่อนเด้อ
เดี๋ยวให้ลูกยานมก่อน
ลูกยังกินนมอยู่เด้อพี่บัวเอ้ย
อยากไปน้ำผู้บ่าวแล้วกัน
ไปแล้ว เอา
ไปฝนสิมา
มาเร็ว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 
เห็นหมูหลายอยากไปในเขาเว้ยเว้ยเว้ย
ไปไป
เฮ้ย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  เฮ้ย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  โน เริ่มจะเมื่อยแล้ว แรกๆสปีดโพดเริ่มเมื่อยแล้ว หมดแรงแล้ว
ย่างไปย่างมันตัว
หมดแรงไหม
เดี๋ยวไปลาดหน้าลาดหลัง
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่แม่บายบายเฮ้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 ยเอ้าเอ้าเอ้า
มันง่วงอยู่ <laughs>
หมุนห่วงโชว์เลยเยอะเยอะเยอะ
มาอย่างนี้มันไม่เคยเฮานะเฮาประจำเลยนะ